ทักทายสวัสดีเพื่อนๆที่เขาเพิ่งเข้ามาฟังเนาะนะครับก็ไม่ได้มาประจำทุกวันนะครับสำหรับสหายหม่อมเรานะครับนะส่วนมากหลักๆก็จะเป็นวันศุกร์แต่ที่แน่ๆศุกร์นี้ก็ไม่น่าจะมาแล้วล่ะเพราะว่า เออนะเพราะเพิ่งพูดวันนี้ไป <coughs> นะฮะแต่ถ้ามีอะไรอาจจะเอามาอัปเดตก็ไม่ว่ากันก็จะเป็นเรื่องที่ดีสวัสดีสหายเอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับพี่ขุน
เออ ครับเป็นไง
โอ้โห คือคือมีหลายเรื่องเลยอ่ะ
เออ
ถ้าถ้าจะให้ถามกันต่อวันเนี้ยไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงอ่ะต่อนะต่ออีกไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงอ่ะเฉพาะ
<laughs> เออ เอาที่เป็น topic
อืมเฉพาะพี่ขุนกับจอมนี่ก็เยอะแล้ว แต่ว่าผมจับสังเกตที่เราฟังมาทั้งหมดเนี่ย มันมีอันนึงอ่ะ อ่าไอเรื่องสายมูอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หลังๆที่ที่ตอนท้ายๆที่คุยกันเมื่อกี้ อันนั้นนั้นต้องบอกว่าผมผมไม่รู้เรื่องจริงนะ
ผมก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้พร้อมๆกันว่ามันจะสื่ออะไรผมต้องการที่จะมันมันมัน
แต่ว่าอันนึงอ่ะ เออ
มันต้องรู้ที่มาเว้ยนะพอดีว่ามันบังเอิญมันมีผู้รู้ไงเออ
เออ โอ้ต้องยอมรับเลยว่าความ คือแกแกนี่หนึ่งหนึ่งก็คือวงใน
เออ
สองก็คือความรู้ความเข้าใจแกมีหลายหลายสาขาเลยนะ
เออ
คนเนี้ย
แกแกเป็นเป็นเป็นนักปราชญ์คนหนึ่งเลยล่ะเอางี้ดีกว่าเออ
เออ อะไร อืม ไอเรานี่ผมนี่โง่นะ <laughs> ต้องบอกพี่ก่อนแต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมฟังมาทั้งหมด
ก็เราขี้เกียจเรียนไงเออมันต้องทำมาหากินอ่ะใช่ป่ะตั้งแต่หนุ่มอ่ะเออ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย มันมันจับจุดได้ ตรงกับที่แกพูดนะ
อืม
อย่างหนึ่งก็คือ ส้มกับน้ำเงิน มีการ ตกลงพูดคุยวางแผนกันมานาน
งานนี้มีคุณขอมาแน่นอน
อ่า มานานนานคำว่านานเนี่ยถ้าเอาตามที่พี่หม่อมพูดเมื่อกี้ ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เลือกตั้งใหญ่เลยปีหกหกเลย
มันเป็นยุทธศาสตร์เลยใช่ไหมที่เขาวางไว้เลยใช่ไหม
เริ่มมีการ เออ เออถ้าคือถ้าเอาตามที่แกที่แกพูดนะเอาตามที่พี่หม่อมพูดเมื่อกี้นะ ก็คือจับทางได้อย่างหนึ่งว่าส้มกับน้ำเงินตกลงกันมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว เพียงแต่ว่า มันติดตรงหนึ่งหนึ่งสองแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ไหม อ่ะถ้าถ้าเอาตามถ้าเอาตามที่พี่หม่อมพูดเมื่อกี้นี้นะคืออย่างนั้นแล้วมันก็ตรงกับที่ตอนแรกผมผมกับหลายๆคนน่ะรู้ละว่ามีการพูดคุยกันตกลงกันมีคนไปเจอกินข้าวด้วยกันโดยบังเอิญไอ้โลไม่ไออะไรเงี้ย
ครับ
เสียใจเรื่องหนึ่งก็คือ มึงเนียนเข้ามาจนกระทั่ง เข้ามาเขาส่งมาเพื่อมาแบ่งแบ่งคนของเราออกจากกันนั่นแหละ ตรงตรงเลยนะอันเนี้ยตรงเลย
อืม อืม
แต่ว่ามันนึกไม่ถึงไงว่ามันมันมันจะพูดมีการวางแผนกันมาตั้งแต่ตอน ตั้งแต่แรกเข้าแล้ว ไอ้นี่อันนี้เราเราเราไม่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 ได้ไม่ได้มีหลักฐานใบเสร็จอะไรหรอกนะแต่ว่าเอาตามที่พี่หม่อมพูดเมื่อกี้ ผมเอาแค่ตรงนี้ก่อน
อืม
มีการวางแผนกันมาก่อนแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้ร่องรอยหลักฐานไทม์ไลน์ต่างๆที่ที่หมอพูดเมื่อกี้มันฟ้องว่ามีการพูดคุยกันมาก่อน
อืม
ทีนี้ ที่ผมเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือคำว่าสี่เดือนเมื่อกี้เห็นมีการพูดคุยเรื่องนี้กันด้วยใช่ไหม
เออสี่เดือนยังไงก็สี่เดือนรับประกันเออ
เออ ผมเอา คืออย่างนี้นะ ที่ผมเคยบอกแล้วก็บอกอีกทีว่ามันก็ไม่เหมือนมันก็ยังไม่มีอยู่จริงอ่ะ เพราะว่าสี่เดือนเนี่ยยังไงมันต้องมีรักษาการ คือแต่ถ้าแต่ถ้าเอาตอนนี้นะเอาตอนเดี๋ยวนี้เลยนะเอาวินาทีนี้ก่อนนะ เอาตามที่แกพูดเมื่อกี้เอาตามที่หมอพูดเมื่อกี้สี่เดือนสี่เดือนยุบ
กล้ามากเก่งมากเก่งมากกับใจ
แต่มันจะต้องบวกรักษาการต่อไปอีก
ใจขับใจกิตติศักดิ์เรดฮาร์ด
สามถึงสี่เดือนรวมๆแล้วก็คือเกือบแปดเดือนนุ่น
อืม
ซึ่งมันเพียงพอความเสียหายที่มันเกิดขึ้นที่ส้มมันทำไว้เนี่ย อันแรกก็คือ คดีต่างๆ เพียงพอคือเพียงพอที่เขาเข้ามาจัดการสะสางคดีอะไรต่างๆของเขา แล้วใหญ่สุดเลยก็คือคดีหัวสว ที่กกตมันกำลังลำวงอยู่เนี่ย มันไปไม่ถึงไหนเพราะว่าเปลี่ยนหัวแล้วใช่ไหม
อืม
พอเปลี่ยนหัวปุ๊บโครงสร้างมหาดไทยมันก็นั่งคล่อมนั่งนายกด้วยนั่งมหาดไทยด้วย มันฟ้องมาที่ ที่ที่ที่ ที่คำสั่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงบิดเบียนถ้าถ้าไม่เปลี่ยนหัวนะ
อืม
ผมเชื่อว่าวันนี้คดีเขากระโดงรันเวย์ลำตะคอง แท็บเล็ตเช่าแท็บเล็ตสองสองหมื่นกว่าล้านแล้วก็ร้ายแรงสุดทำความเสียหายมากสุดก็คือคดีหัวสวเนี่ยผมเชื่อว่ายังเดินหน้าเดินหน้าไปแล้วเผลอๆถึงณวันนี้มีการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วด้วย แล้วที่เสียหายมากที่สุดก็คือมันโยงกันนะพี่ พอมันรู้ว่าเปลี่ยนหัวปุ๊บคดีหัวสวกกตมันก็ลำวงง่ายแล้ว แล้วก็ มีผลกระทบต่ออธิบดี ดี เอส ไอ มันจะมันมันจะมาส่งผลในตรงที่ร้ายแรงสุดที่ผมจะว่านี่ก็คือสสล ก่อนหน้านี้ ไอ้เก้าตัวมันไม่กล้าบอกนะว่าสสลห้ามมาไม่ให้มาจากประชาชนคำพูดนี้ประโยคนี้แรงมากนะสสลไม่ให้มาจากประชาชนเนี่ย มึงลองพูดประโยคอย่างเงี้ย แถวแถว <laughs> ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย ประชาชนลุกลุกกันเป็นล้านอ่ะ แต่มันกล้ากับประเทศเนี้ย เนี่ย
อืม
คือ ผมดูแล้ว ไม่ว่ามันจะมันมันจะสี่เดือนหรือว่า บวกรักษาการแล้วเจ็ดเดือนแปดเดือนเนี่ย ความเสียหายต่างๆเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วที่ผมบอกร้ายแรงสุดก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องแก้รัฐธรรมนูญกลายเป็นว่าสสลไม่ให้มาจากประชาชนนั่นนี่แหละ อำนาจการสั่งการมันเปลี่ยนไงฮะ
อืม
โครงสร้างต่างๆแล้วเขามาแล้วเขามาวางเขามาวางหมากวางวางตัวไว้ใน ไว้ในมหาดไทยมหาดไทยก็หมายถึง ท้องถิ่นใช่ไหมกำนันผู้ใหญ่บ้านอบตอบจ แล้วตัวดีที่สุดเลยก็คือไออสมเนี่ยแหละที่มันแทรกซึมเข้ามาตามท้องถิ่นตามจุดย่อยๆต่างๆนั่งมหาดไทยคุมมหาดไทยได้ก็คุมหน่วยเลือกตั้งได้อีก
แน่นอน
เพียงพอเออเพียงพอแล้วเพียงพอไม่ต้องถึง ครบปีเจ็ดสิบก็ได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วเข้ามาสะสางคดีของตัวเอง ได้พอเปลี่ยนหัวปุ๊บ เรื่องที่ใหญ่สุดที่ที่ส้มมันต้องรับผิดชอบด้วยนะก็คือเรื่องนี้เรื่องที่สสรไม่ให้มาจากประชาชนเนี่ย ฟังจากพี่หมอเมื่อกี้อีกอันนึง ไอ้คำถามที่เราถามกันว่า อำนาจการสั่งการถ้าถ้าเอาตามที่พี่หมอเมื่อกี้อำนาจการสั่งการมาจากไอ้กงกงใช่ไหม
อืม
ใช่ป่ะ
กงกงสถิตพงษ์
เออไอ้กงกงอ่ะ
<laughs>
<laughs> เออ เพราะว่าทีมงานของเขาเนี่ยภูริเดชใช่ไหมฮะทีมงานของราชเลขาเนี่ยทั้งนั้นเนี่ยใช่ไหม ทีมงานเขาดี ถ้าเอาตามที่พี่หม่อมว่าเมื่อกี้มันก็คือมาจากไอ้กงกงเนี่ยแต่ว่า
อืม
ไม่รู้เอาเข้าจริงๆเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ อันนี้พูดถึงถ้าเอาตามที่พี่หม่อมว่าเมื่อกี้นะ มา ได้สั้นๆนะพี่เพราะว่าผมนั่งฟังพี่หม่อมแล้วก็รู้สึกรู้สึกเลยว่าเดี๋ยวจะย้อนกลับไปฟังอีกนะ
ครับ
คือมีตั้งหลายประเด็น
อืม
อันนึงก็คือเดี๋ยวเพิ่มอีกอันนึงก็คือที่พี่ถามพี่หรือจอมจอมมาถามว่า อ่ากรณีของป้าอัญชันกับแม่ลูกอ่อนแล้วก็อีกหลายๆคนเพื่อไทยมีส่วนช่วยไหมใช่ไหม
สี่คนในวันนั้นสี่คนในเที่ยวนั้นออกมา
อ่าใช่
เพื่อไทยมีส่วนผลักดันเออ
คือคำถามเนี้ย คำถามเนี้ยดีตรงที่ว่า หลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าทำไมพอเปลี่ยนเป็นอนุทินนั่งนายกปุ๊บ ทำไมคดีต่างๆมันรวดเร็วเอกวันนี้ผมเชื่อว่าถ้ายังเป็นเพื่อไทยนะเอกชัยอาจจะต้องคือสิ่งที่ฟังจากเมื่อกี้ มันคือการ มันคือการเอา เอาตรงที่เรียกว่าช่องว่างของกฎหมายมาช่วยคือรัฐมนตรีว่าการก็คือคุณทวีสอดส่องใช่ไหม
อืม
เข้าไปช่วยเข้าไปเดินเรื่องไปช่วยคือกฎหมายมีช่องมีช่องโหว่มีช่องว่างเสมออย่าเอาตามที่บอกเมื่อกี้นะ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณทวีสอดส่องผมก็เชื่อว่า ป้านฉันก็ยังหรอก ยิ่งถ้าเป็นไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้สายตรงเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมไม่มีอะไรนะแล้วก็ไม่ได้จะโจมตีอะไรใครอยากจะจะรักจะอวยส้มกันต่อก็ได้แต่แต่เอาตามที่พี่หม่อมว่าเมื่อกี้ หนึ่งมันมีการพูดคุยวางแผนตีเนียนกันเข้ามาตั้งแต่ทีแรกแล้ว
อืม
เพื่อมากำจัดเรา ไม่งั้นทั้งคนที่จับอากงทั้งนกหวีดทั้ง เหลืองทั้งสลิมอะไรรวมกันอยู่ในนั้นไม่ได้หรอก มันมันมันมาฟ้องเอาตรงจุดนี้แหละแต่มันแต่มันอาจจะช้าไปนิดนึง สองก็คือเอาตามที่พี่หม่อมว่าก็คือเอาตามที่พี่หม่อมว่าก่อน ส่วนใครจะคิดต่างแล้วแต่แต่เอาตามตรงนี้ก่อนก็คืออำนาจการสั่งการมาจากไอ้ตัวกงกงเนี่ย
อืม
ไอ้กงกงเนี่ย
อืม
สามก็คือ คุณบอกว่า คดีต่างๆ เพื่อไทยไม่มีส่วนไม่ใช่ วันนี้ถ้ายังเป็นเพื่อไทยผมก็ยังเชื่อว่า อะไรต่างๆมันมันมีช่องว่างที่จะช่วยกันได้มันมีช่อง ว่างที่จะชะลอกันได้ถึงช่วยไม่ได้ตรงๆถึงขนาดออกมาเลยเนี่ยมันก็ยังชะลอได้จากหนักเป็นเบา มันเป็นไปได้ มีบางเม้นมีบางมีบางเม้น ไม่รู้ไม่รู้ฝั่งไหนไม่รู้ว่า
มันมีทั้งตัวจริงทั้งตัวปลอมทั้งชั่วคราวนะเว้ยคุณต้องดูดีๆนะเว้ย
เนียนเข้ามาหรือว่ายังไง เออไม่รู้ เออไม่รู้จริงๆแต่ว่าเอาเอาว่าดูที่เนื้อหาก็แล้วกัน
อ่า
ผมขอโทษนะคนที่ใช้ชื่อว่าตรีโฟน
อ่าทรีโฟนทรีโฟนเออ
ตรีอ่าถ้าถ้าเป็นคนตัวจริง ไม่ใช่มีเป้าประสงค์หรืออะไรก็ตามเนี่ย เพื่อไทยปัดตกกฎหมาย ที่พัฒนาประชาธิปไตยไปนับสิบฉบับแล้ว อย่างแรกนะครับ ฉบับไหน อย่างที่สองการติดตามทางการเมืองของคุณเนี่ย คุณต้องรู้ดิ ว่ามูลเหตุของการดึงไปสู่การทำประชามติ
อืม
ให้ได้ให้ได้คำตอบจาก เก้าตัวเนี่ยมันเกิดจากอะไร อย่างที่สาม คุณต้องรู้ดิถ้าคุณตามจริงนะแล้วตามต่อเนื่องนะคุณต้องรู้ดิว่า พรรคไหนสีอะไรที่มันคอยขวาง ที่มันคอยดึงเกมวิธีดึงเกมหรือขวางไม่ได้หมายความว่าพูดออกมาตรงๆ คือขว้างอะไรให้มันแรงๆ ไปจนถึงหมวดหนึ่งหมวดสองเลยก็ได้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้คือล้มตั้งใจเจตนาเข้ามาล้ม
อืม อืม
เอาเอาวิธีวิธีพิจารณาความตาม ตามทั่วไปของถามทนายคนไหนก็ได้นะ เวลาเขาอยากจะ ให้ใครรอดคดี เขาจะตั้งข้อหาให้มันแรงเกินจริงเข้าไว้ แล้วศาลก็จะปัดตกหรือยกคำร้อง คุณลองไปย้อนดูดีๆ วันวิธีวิธีคิดวิธีเชื่อว่าเพื่อไทยเป็นตัวขวางประชาธิปไตยเนี่ยขอโทษนะ เพื่อไทยหรือไทยรักไทยหรือพลังประชาชนหรืออะไรก็ตามแล้วแต่จะชื่อเนี่ยมันคือคนกลุ่มเดิมเนี่ย แม่งโดนคุมหัว แม่งโดนยัดคดีคนในพรรคนะแม่งต้องลี้ภัยออกมากระแสกระสานซ่านเซน ม่านแตกแรกขาดลูกผัวเขา
อืม
ตัวนายก ที่เพื่อไทยชูโดนปลดเอาปลดเอาปลดเอาคุณไม่ไปย้อนดูอ่ะที่จะพูดทั้งหมดเนี่ยรวมความว่าไอ้พี่เพื่อไทยหรือไทยรักไทยแม่งก็เหยื่อ คุณจะไปอะไรนักหนากับเหยื่อเขามีเจตนาเข้ามาทำไม ก็เขาก็บอกตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว ว่าเขามาเพื่อที่จะมาช่วยเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจประชาชนเพราะเขามีความเชื่อว่าแบบนี้เขาทำได้แค่นี้ ตัวเขาเองยังเอาไม่รอดเมื่อกี้อาจารย์หวานก็บอกแล้ว คุณไม่เห็นเหรอ ตลอดเวลาที่ผ่านมามันมีอยู่พรรคเดียวอ่ะแม่งโดนเอาโดนเอาโดนเอา
เออ
เออคุณไม่ตั้งสังเกตคุณไม่เอ๊ะไม่ไม่ตั้งข้อสังเกตอะไรบ้างเหรอทำไมไอ้เหี้ยพรรคนี้แม่งโดนโดนเอาโดนเอาโดนเอา คือด่าด่าไปแต่แต่ขอโทษนะอย่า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 ไปอย่าไปอย่าไป อะไรกับคนที่เขาก็โดนเหมือนกับมึง
อืม
เฮ้ยไม่จริงกูโดนหนักกว่าไม่ไม่ไม่ใช่คุณไปดูในรายละเอียดคุณไปดูดิว่าคนในพรรคเขาโดนคุมหัวแล้วจับไปนั่งห้องเย็นแล้วบางคนต้องออกไปข้างนอก นอกประเทศเนี่ย กี่คนแล้ว คือการพูดคุยในรายการนี้อีกอย่างนะฮะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ไฟเย็นหันมาหันมาคุยกันเรื่องการเมืองแล้วเหรอ เออทำไมทำไม ทำไมทำไมไม่ทำทำไมไม่คือคือคือจะคุยในเนื้อหาแบบไหนเนี่ยมันอยู่ที่ผู้จัด
ไม่ไม่ไม่คือคำถามเนี่ยเหมือนเขาไม่เข้าใจว่าการเมืองคืออะไรเว้ย
อ่า เออผมถามมันกลับแล้วมาเห็นมีหลายเม้นต์แล้วจะถามหน่อยทำไม ทำไมถ้าผู้จัดรายการหรือเจ้าของรายการเขาจะคุยกันเรื่องนี้แล้วแล้วมันมีปัญหาเลยคือมึงอยากฟังด่า
เออ
ด่าเจ้าอยากฟังไอ้ไอ้หอยทำอะไรเออจำชื่อมันไม่ได้แล้วช่องอะไรไม่รู้ <laughs> มึงไปหาฟังแบบนั้น
เออ
เพราะอะไรเพราะกูเชื่อตามหลวงตาใครจะว่าอะไรหลวงตาส้มเข้าไปด่าเขาสาเสียเทเสียรวมทั้งไอ้หงอกเจียมกูไม่รู้แต่คนนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยหลวงตาชูพงษ์เนี่ย กูอยู่ตรงเนี้ยดูตรงเนี้ยมาเป็นไม่ต่ำกว่าห้าหกปีแล้วกูกูกูว่าคนเนี้ยคนเนี้ยพอพอที่จะ พอที่จะพอที่จะ เชื่อได้
อืม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แล้วกันอาจารย์หวานอีกคนนึง
อืม
แต่หลวงตาเนี่ยใช่พี่หม่อมเพิ่งเพิ่งจะฟังได้ไม่นานแต่คนนี้ก็คือของจริงเหมือนกันพี่หม่อมเนี่ยนะ
อืม อืม
พี่หม่อมเนี่ยวงในนะ
ครับ
วงใน
อืม
ข้อมูลของเขามันมาแมทกับไอ้ข้อมูล
พี่หม่อมนี่แกสหายหม่อมแกประเภทเจ้าไม่เอาเจ้า
ไม่ไม่รู้อันนั้นไม่รู้ไม่รู้แต่แต่อันนั้นเนี่ยเราคุยในประเด็นที่ว่าสมมุติว่าผมผมบอกออกตัวเสมอผมเป็นคนโง่
อืม
คนโง่เนี่ย เวลาผมวิธีคิดของผมก็คือ ผมจะลองผิดลองถูก เสร็จแล้วเวลาเรารู้ตัวว่าเราโง่เราคิดเองเองอะไรไม่ออก เฮ้ยไหนเราลองฟังคนที่เขามีประสบการณ์จริงๆโดยตรงดิ เอาเงี้ยเอาเอางี้ตัวผมแล้วกันใครไม่ต้องมาตามหรอกผมบอกผมบอกออกตัวแล้วผมคนโง่ เพราะฉะนั้น ผมดูมันพอสมควรคนที่พอจะฟังได้เชื่อถือได้มีไม่ใช่แค่สองคนที่ยกมาเมื่อสักครู่หรอกไม่ใช่แค่พี่หม่อมหรอก คืออยากให้เข้าใจว่า อดีตที่ผ่านมาของพวกเรา พวกเราไม่ต้องรวมผมก็ได้ ผมบอกผมผมโง่ คุณลองดูวิธีการต่อสู้มันชนะหรือมันแพ้
อืม
มันเดินไปข้างหน้าหรือมันถอยหลังมันโดนเนียนเข้ามาตีเนียนเข้ามาฉุดแล้วแบ่งแล้วหารแยกแดงออกจากกัน หลวงตาไม่มีทางบอกบอกหรอกว่ามึงต้องไปเลือกตั้งหรือไปสู้ในสภาไม่มีทาง
อืมอืม
แต่หลวงตาไม่เคยบอกว่ามึงไม่ต้องไปเลือกตั้งหรือมึงไม่ต้องไปสู้ในสภาฟังให้ดีแล้วหลวงตาคนนี้ก็บอกด้วยว่าให้ ให้สู้ทั้งข้างนอกและข้างในแล้วเอาตัวที่เป็นปัญหาจริงๆของประเทศก็คือตัวระบบหรือระบอบ
อืม
เป็นตัวหลัก ก็อย่างนั้นไงฮะก็อย่างนั้นไง
อืม
ถ้าคุณถ้าคุณจะตีกรอบว่ารายการนี้ต้องพูดแบบมานั่งด่าเจ้าอย่างเดียวคุณเข้าใจผิดแล้ววิธีการของคุณจะเสียไปหมดเหมือน เหมือนที่เขาพูดว่าวิ่งเอาหัวชนฝาแล้วเหมือนพี่เมื่อห้าปีหกปีที่แล้วมีใครสักคนหนึ่งสีส้มนะเข้ามาบอกเฮ้ยยกขึ้นเวทีเลยเฮ้ยสู้เลยเฮ้ยมึงล้มมันเลยสุดท้ายไอ้ตัวเหี้ยตัวนั้นไอ้สีส้มน่ะมันเป็นยังไงมันกลายเป็นลูกคนเล็กไปแล้วไม่เห็นเหรอ พวกมึงอะโดนหลอกสิบสี่ล้านเสียงเนี่ยเขายกไปให้ใครไม่รู้
อืม
สายตรงอะ คือคือเอาเอาเอาให้ชัดเอาให้ชัดก็คือหัดเรียนรู้สิ่งที่ผ่านมา แล้วนำสิ่งนั้นมาปรับมาแก้มาใช้ ไม่ไม่ใช่ว่า วิ่งหัวชนฝาชนกำแพงเมื่อคราวที่แล้ว คุณก็ใช้วิธีการเดิมนะมาบอกให้คนวิ่งหัวชนฝาอีก กูไม่ไปใครจะไปกูไปกูไม่ไปอ่ะพี่มันก็ดึกแล้วแล้วมันก็หลายชั่วโมงแล้ว
ครับครับครับ
ขอบคุณนะครับขอโทษนะครับขอขออนุญาตพูดตรงๆอะนะ
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกันอ่านะ
อืม
เออ มาขยี้ซ้ำนะ <laughs> กูเป็น คุณเป็นส้มกูก็หัวจะปวดนะเออนะเอาก็อดทนกันไปอดทนกันไปนะครับพี่น้องเออ